สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องฟีฟ่า channel แล้วนะคะ โอเควันนี้เรา ว่าจะรีบพูดทำไม จะมา มีการแตะมือสั่น เอ้ย จะมาให้ เอ้ยจะมารีวิว เป็นเป็น Red Eye Blue นี่นะคะ ที่แบบ มันสวยมากแต่ตำหนิมันเยอะอ่ะ คือมันสวยมาก ของร้าน เดี๋ยวเอาไปเก็บดีกว่า เราเล่นเราไม่มีแพ็กเกจ เอ้ยนี่แค่ นี่นะคะ ตำหนิ ดีเฟกต์มันอาจจะเยอะไปหน่อยค่ะ ตำหนิมันเยอะ อืม ตำหนิตรงนี้โหดมาก นะคะตามซอก ข้างหลังก็ แป๊บนึงค่ะเดี๋ยวค่ะ ไปแล้ว ข้างหลังก็จะเป็นแบบ ดีเฟกเยอะเหมือนกันนะเฮ้ย ทำไมโฟกัสเลย นี่นะคะ ตำหนิก็ตามนี้ มีลายเส้นนะคะตรงนี้ ตรงนี้ เห็นไหม เนี่ยมันจางมากเลยนะคะ ตรงนี้ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ไม่ใช่ใช่ตรงนี้หรือว่าตรงนี้อ้าวตรงนี้ เห็นไหมคะ มาดูความสโลว์กันนะคะ กลิ่นหอมเลยเป็นกลิ่นอะไรอะ กลิ่นมิ้นท์หรือเปล่า เฮ้ยมันสโลว์มากแก ดูสิ มันสโลว์มากเลย นี่เน่ นี่นะคะ มันสวยมากเลยนะคะ สวยมาก สโลว์ อุ้ย เมื่อกี้ขออภัยนะคะกล้องตก นี่ สโลว์สีสวยแล้วนะคะ โอเคนะคะเราต้องไปขายครีมกับแม่ โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมสำหรับใครกดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ค่ะเพื่อเรากันจะเพื่อเราโอเคไหมนะคะวันนี้ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย